ที่เป็น เอาของทางอียิปต์ก่อนนะครับ ในความเป็นมานะครับทางสาธารณสุขจังหวัดระยองได้รับแจ้งทางไลน์นะครับว่าจะมีช่องทางด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศทางสนามบินอุตภเปาว่าจะมีเที่ยวบินของ บริษัทการบินไทยเที่ยวบินที่ EGY 1245 แล้วก็ EGY 1216 เป็นเที่ยวบินทางทหารมีกัปตันเรือ และลูกเรือรวมทั้งสิ้น 31 คนเดินทางมาจากประเทศปากีสถานเข้า มาในราชอาณาจักรไทยเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2563 ลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาตินะครับ ผมต้องขออภัยเมื่อกี้นี้เที่ยวบินการบินไทยนี่อาจจะต้องทบทวนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็น EGY นะครับโทษที แล้วก็ เดินทางมาจากปากีสถานเข้ามาในราชอาณาจักรไทยวันที่ 8 กรกฎาคมลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาเวลา 19 นาฬิกา และได้เข้าพักที่โรงแรม ดีวารีอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับโดยมีการประสานงาน <coughs> ทานโทษครับจองห้องพักที่เป็นบริษัทของสายการบินภาคพื้นโดยสถานทูตเป็นผู้เลือก โดยมีการกำหนดพักที่โรงแรมดีวารีระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 กรกฎาคมและมีภารกิจทางทหาร นะครับโดยอย่างที่เราทราบวันที่ 6 กรกฎาคมเดินทางจากกรุงไคโรประเทศอียิปต์มายังสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์วันที่ 7 กรกฎาคมเดินทางจากสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ไปยังปากีสถาน และวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับเดินทางจากปากีสถานถึงประเทศไทยที่ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาเวลา 19 นาฬิกา และเดินทางถึงโรงแรมดีวารีเวลา 23 นาฬิกา เครื่องบินล่าช้าประมาณ 2 ชั่วโมงจากกำหนดการทุกคนเข้าพักโดยมีเพื่อนร่วมห้องอีก1คน นอกนั้นก็คือกัปตันนะครับพักห้องเดียว ในวันที่ 9 กรกฎาคมเวลาประมาณ 5:30 น.ก็คือตี 5นะครับโดยประมาณก็ได้เดินทางออกจากโรงแรมและบินไปทำภารกิจทางทหารและเติมน้ำมันที่เมืองเฉินตู ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนและบินกลับมายังประเทศไทยถึงสนามบินอู่ตะเภาเวลา 23:30 น.ของวันเดียวกัน จากนั้น เดินทางกลับไปที่โรงแรมที่พักเวลาประมาณ 2 นาฬิกาหรือตี 2เนี่ยนะครับของวันที่ 10 กรกฎาคม วันที่ 10 กรกฎาคมเวลา 11:20 น.ลูกเรือจำนวนหนึ่งก็เดินทางออกไปจากที่พักไปยังห้างสรรพสินค้า2แห่งในอำเภอเมืองจังหวัดระยอง นะครับซึ่งตรงนี้นี่เองนะครับว่า ก็นำเรียนว่าเป็นเหตุที่ได้แจ้งว่าห้างสรรพสินค้า2แห่งนั้นก็คือไปที่ แหลมทองและเซ็นทรัลนะครับตรงนี้ก็ขออนุญาตได้ระบุไปแล้วเดี๋ยวจะได้แจกแจงในรายละเอียด แล้ววันที่ 11 กรกฎาคมก็ได้เดินทางกลับประเทศอียิปต์ในเวลา 11:30 น.นะครับทางทีมสอบสวนโรคของทางสาธารณสุขจังหวัดร่วมกับทีมสอบสวนโรคของอำเภอเมืองและก็ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองระยองและตำรวจ ภูธรจังหวัดระยองร่วมกันตรวจประเมินและติดตามผู้เดินทางจาก ประเทศอียิปต์ในวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับซึ่งพอได้รับทราบก็รีบเข้าไป อย่างที่ได้เห็นภาพคลิปนะครับได้เข้าไปตรวจที่โรงแรม แล้วก็ได้เห็นภาพของการสนทนา นะครับเพื่อที่จะขอเข้าตรวจ แล้วก็ ใช้เวลาพอสมควรมีความยุ่งยากในการเข้าตรวจนะครับแต่ที่สุดแล้วก็ ใช้ความสามารถของทางทีม ประสานทีมทุกทีมเนี่ยนะครับเข้าไปแล้วก็ได้ผลตรวจอย่างที่ว่า ผลของการ สอบสวนเพิ่มเติมวันที่ 13 กรกฎาคมคือเมื่อวานนี้หลังจากที่ผมแถลงข่าวก็ทีมก็ลงไปนะครับ ข้อมูลทบทวนภาพ การบันทึก จากกล้องวงจรปิดของโรงแรมพบว่าลูกเรือเพียง10%หรือประมาณแค่จาก30คือ3คนง่ายๆอย่างนั้นเองนะครับใส่หน้ากากอนามัยขณะออกนอกเคหสถาน ส่วนใหญ่มีหน้ากากอนามัยติดตัวแต่ไม่ได้ใส่ วันที่ 10 กรกฎาคมลูกเรือ 27 คนนะครับรวมผู้ติดเชื้อ คนนี้เข้าไปด้วยเนี่ยนะครับ ได้เดินเท้าเข้าไปเที่ยวและซื้อสินค้าที่ห้างสรรพสินค้าแหลมทองจังหวัดระยองใช้เวลาตั้งแต่ 11:25 น.และเดินทางกลับมายังโรงแรมเวลาประมาณ 14:56 น.ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่สำคัญที่เดี๋ยวเราจะแจ้งนะครับจะโยงไปกับ เรื่องของการใช้แอปไทยชนะนะครับ โดยผู้ติดเชื้อสวมหน้ากากอนามัยขณะออกไปข้างนอก และนอกจากนี้ลูกเรืออีก4คนก็ได้เหมารถแท็กซี่ส่วนบุคคลเพื่อเดินทางออกไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลระยอง ในช่วงเวลา 14:30 น.และเดินทางกลับเวลาประมาณ 18 นาฬิกาสรุปแล้วก็มีสองคณะที่ออกไปนะครับ แล้วก็ได้เรียก รถแท็กซี่ทางโทรศัพท์เนี่ยนะครับคันเดิมให้ไปรับทั้งนี้ทีมสอบสวนโรคได้ติดตามตัวคนขับรถแท็กซี่แล้วยืนยันว่าผู้ติดเชื้อ ไม่ใช่ผู้โดยสาร1 ใน 4คนที่ ตนไปรับไปส่งนะครับ ในกรณีของพบผู้ติดเชื้อตอนนี้ก็ได้แบ่งกลุ่มนะครับเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูง นะครับ จำนวน9คนจำแนกตามสถานที่สัมผัสดังนี้นะครับ อันที่1คือโรงแรมดีวารีมีจำนวน7คน เป็นผู้จัดการโรงแรม2คน พนักงานขาย1คน แล้วก็แม่บ้านอีก4คน ซึ่งทำงานประจำที่ชั้นที่พบผู้ติดเชื้อนะครับก็คือชั้นที่7และที่8นะครับทั้งนี้ไม่มีอาการของระบบทางเดินหายใจโรงแรมได้ให้หยุดงานเป็นเวลา14วันเริ่มตั้งแต่13ถึง27กรกฎาคมนี้โดยให้แยกกักตนเองอยู่ที่โรงแรมนะครับพลายเพล ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง อันที่สองกลุ่ม เสี่ยงที่สองเนี่ยนะครับเสี่ยงสูงที่สองคือที่ท่าอากาศยานนานาชาติอุตภเปาได้แก่พนักงาน ขับรถ ตู้รับส่งไปยังโรงแรมอันนี้2คนก็ถือเป็นความเสี่ยงสูงนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงต่ำ จำนวน9คน ทีมสอบสวนโรคและทีมตรวจคนเข้าเมืองนะครับอันนี้เป็น2ทีมที่เข้าไปสัมผัสก็จะต้องถูกดูแลด้วย ครับนี่ก็คือสิ่งที่ได้ชี้แจงไปนะครับโดยที่ จะมีการ ทำมาตรการเพิ่มเติมนะครับก็คือได้เข้าไปที่ โรงแรมนะครับประเมินที่โรงแรมว่ามีเรื่องอะไรต่างๆนะครับมีการใช้แอปไทยชนะ มีจุดวัดคัดกรองนะครับมีการใช้อาหารต่างๆเป็นชุด set box ต่างๆนะครับ แล้วก็ทีม สอบสวนโรคประจำจังหวัดก็ได้เก็บตัวอย่างนะครับ nasopharyngeal แล้วก็ throat swab จากลูกเรือทุกคน กรณีที่เห็นตรงนี้ นำเรียนนะครับว่าตามที่เป็นข่าว มีความยุ่งยาก ในเรื่องของการ รับทราบชุดข้อมูลอันนี้ประมาณสัก 2-3 ประเด็น ประเด็นแรกก็คือ ชุดทีมนี้ได้รับการขออนุญาตมาจากทางต้นทางนะครับก็คือทาง สถานทูตขออนุญาตมานะครับแล้วก็นำมาสู่ การขออนุญาตไปยัง กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศก็หารือไปยัง ทอนะครับหรือทางทหารอากาศนะครับซึ่งก็ได้ตอบรับเพราะว่ากรณีอย่างนี้เกิดขึ้น หลายเที่ยวบินมาแล้วนะครับเป็นกรณีของการปฏิบัติโดยปกติแล้วก็ได้มีการอนุญาตให้เกิดขึ้นให้ได้เข้ามานะครับซึ่งที่ผ่านมา ในกรณีนี้จะเข้าสู่ในข้อกำหนดของวงเล็บ 5 นะครับตามประกาศฉบับที่ 7 นะครับ 2563 ตามมาตรการการป้องกันโรคเนี่ยนะครับซึ่งก็จะเข้ากลุ่มของวงเล็บ 5 ก็คือผู้ควบคุมยานพาหนะหรือเจ้าหน้าที่ประจำยานพาหนะซึ่งจำเป็นต้องเดินทางเข้ามาตามภารกิจและมีกำหนดเวลาเดินทางเข้าออกราชอาณาจักรชัดเจนนะครับซึ่งตรงนี้มีข้อกำหนดก็คือในข้อมาตรการ การ เข้ามาเนี่ยนะครับก็เขาได้ทำตามข้อมาตรการซึ่งในข้อหนึ่งคือไม่ได้มีการต้องการให้ตรวจ ทดสอบเลยแต่เขามีรายงานเข้ามาว่าได้มีการตรวจมาณประเทศต้นทางแล้วก็เข้ามานะครับอย่างไรก็ตามแต่ครับ พอเราทราบ เรื่องนี้ในพื้นที่ ต้องขอชมในพื้นที่ คือทาง ทีมงานทั้งกระทรวงสาธารณสุขและฝ่ายมั่นคง รับทราบว่ามา พบผู้ที่เดินทางมาจากประเทศอียิปต์31 คน และออกจากโรงแรมออกไป ทางทีมสาธารณสุข ใช้ความสามารถทุกอย่างนะครับในการเข้าไปเจรจา แล้วก็ขอตรวจ nasopharyngeal swab ที่ว่านี้นะครับ ก็ได้ รับการปฏิเสธในขั้นแรก ต้องมีการเจรจากันอยู่พักใหญ่ และนำไปสู่ การต้องประสานไปยังสถานทูตอียิปต์ จนได้ความร่วมมือ และผลของการตรวจในครั้งแรก นะครับ31 คนนั้นใน30 คนผลเป็นลบนะครับไม่พบเชื้อ1 คนก็ยังกำกวมก็เลยต้องมีการตรวจใหม่อย่างที่เคยได้แจ้งไปและผลออกมาก็เป็นวันที่เขาได้เดินทางกลับไปแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะอันนี้ทิ้งไว้นี่เป็นเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงก่อนนะครับในกรณีนี้ เมื่อเช้านี้ได้นำเรียนรายงานตรงนี้ออกไปแล้วนะครับก็ได้ ภาพของตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะมีข้อสรุปที่เกิดขึ้นจากมาตรการนี้เราจะต้องปรับ